นักศึกษาสาขาเทคโนโลยีการศึกษาแพทยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ภูมิใจนำเสนอ โครงงานการผลิตสื่อมัลติมีเดีย เรื่อง วงจรชีวิตของพยาธิใบไม้ตับ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
โรคพยาธิใบไม้ตับที่พบในคนที่ระบาดในประเทศไทย เกิดจากพยาธิใบไม้ตับชนิด ออพิสโทคิส วิเวอรินี พบมากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ ซึ่งคิดเป็น 6 ล้านคนในภาคอีสาน
ส่วนภาคอื่น ๆ พบน้อย
รู้จักกับพยาธิใบไม้ตับ
พยาธิใบไม้ตับชนิด
ออพิสทอร์คิส วิเวอรินี ตัวแก่มีรูปร่างลักษณะแบนคล้ายใบไม้หรือใบหอก ส่วนหัวเรียวแหลม ส่วนท้ายป้านมน ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ตัวบางใส เมื่อดองในน้ำยาฟอร์มาลินจะเป็นสีขาวขุ่นๆ และเห็นยูเทอรัสสีดำเทา
ขนาดยาว 7-12 มิลลิเมตร กว้าง 2-3 มิลลิเมตร
ส่วนประกอบของตัวพยาธิ ออรัลซัคเกอร์ ยูเทอรัส วิทเทลลีนแกลนด์ โอวารี โพสทีเรียเทสทีส ปกติระยะตัวแก่จะพบอาศัยอยู่ในท่อน้ำดีของตับ
โรคนี้เป็นสาเหตุหลักของโรคมะเร็งท่อน้ำดีในคนไทย วงจรชีวิตของพยาธิใบไม้ตับ
พยาธิตัวเต็มวัยจะอาศัยอยู่ในท่อน้ำดีของคน แมว และสุนัข ซึ่งเป็นโฮสต์เฉพาะ พยาธิอาจจะอาศัยในถุงน้ำดี ไข่จะปนออกมากับน้ำดี เข้าสู่ลำไส้เล็ก และออกมาพร้อมกับอุจจาระ ถ้าถ่ายอุจจาระลงในน้ำ พวกหอยซึ่งเป็นโฮสต์กลางที่หนึ่งจะกินไข่พยาธิ ภายในตัวหอย ไข่พยาธิจะฟักตัวเป็นตัวอ่อนไมราซิเดีย ซึ่งจะเจริญอีกหลายขั้นตอนคือ สปอโรซิสต์ รีเดีย เซอร์คาเรีย ตามลำดับ ซึ่งไข่หนึ่งใบจะปล่อยเซอร์คาเรียได้ถึง 10,000 ตัว เซอร์คาเรียจะออกจากหอย และว่ายน้ำเข้าไปไชใต้เกล็ดของปลาน้ำจืด ได้แก่ ปลาแม่สะเด้ง ปลาขาวนา ปลาตะเพียนขาว และเจริญเป็นเมตาเซอร์คาเรียในเนื้อปลา ซึ่งเป็นระยะติดต่อเมื่อคนหรือสัตว์ที่เป็นโฮสต์เฉพาะรับประทานปลาสุกๆดิบๆ เช่น ก้อยปลา ก็จะได้รับตัวอ่อนพยาธิระยะติดต่อเข้าไป และเมื่อน้ำย่อยในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็ก ย่อยเนื้อปลาและผนังหุ้มตัวอ่อนของพยาธิก็จะทำให้ตัวอ่อนของพยาธิออกมา และคืบคลานเข้าในระบบท่อน้ำดี และจะเจริญเป็นตัวแก่ และออกไข่ใน 3-4 สัปดาห์
ถ้าไม่อยากเป็นโรคมะเร็งท่อน้ำดี อย่ากินสุกๆดิบๆนะคะ ขอขอบคุณ อาจารย์เจ้าของวิชา รองศาสตราจารย์ดุษฎี มุสิโปดก อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทรงพล อุปชิตกุล
อาจารย์ที่ปรึกษาด้านเนื้อหา
รองศาสตราจารย์ ดร.สมชาย ปิ่นละออ
จัดทำโดย นางสาวชนกนาถ กองสีนนท์ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาเทคโนโลยีการศึกษาแพทยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอบคุณที่รับชมค่ะ